แบบเน้นๆหน่อยนะครับ เกินสองหมื่นห้านะครับ โอเคเลยนะ เออ มาบ้างดิ มาบ้างดิหนุ่ม สวย บอกมาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ด กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาอีกแล้วนะครับ มาเกมกิเลนนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันนะว่ากิเลนจะเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้นะไปแบบไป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  วันนี้พันมาร้อยห้าสิบนะครับ วันนี้จะมาเล่น auto นะครับ เอาใจสาย auto นะครับ หาทุนก่อนครับไปสิบไม้ เอามาบ้างครับ สวยครับ ไหลเรื่อยๆครับ ไหลเรื่อยๆครับ เอาต่อครับ ไป ดูรางวัลใหญ่ครับ วู้แบบนี้ไงครับผม หยกนะหยก โอ้ใหม่สองร้อยแปดแล้วครับ มีทุนมาเลยนะครับ ได้แปดร้อยนะ โอ้มีทุนนะครับ แล้วก็ต้องเพิ่มเบสก่อนนะครับ ถ้ามีทุนมาแล้วนะครับ ยังนะครับ ยังไม่หยุดไหลเราเพิ่มเบสนะครับ มีทุนขนาดนี้ครับ ไม้สามสิบไปเลย scatter มาครับผม เอาไปครับ ได้ฟรีแม็กอันครับ ตอรุณให้มานะครับ สวยครับ หมายห้าร้อยสี่ครับ บอกมานิดหน่อยนะครับสำหรับ scatter ชุดนี้นะ มีทุนแล้วนะครับ ไม้ละแปดสิบแล้วกัน auto สิบไม้ไป ได้วายครับ แล้วก็เข้า scatter ฟรีมาด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าฟรีชุดนี้จะดีหรือเปล่านะครับ สิบไม้คูณสองครับผม ได้ฟรีมาหนึ่งครับ ตัวแถมนะครับ มีเธอหมุนฟรีไปนะครับ โอ้ไม่เข้ามาเลยนะ อ่า ได้ฟรีมาชดเชยบ้างนะครับ เอมาดิ โอ้โหไม่ได้ครับ สิบมา ได้วายครับ แถวที่สามต้องได้เล่นนะครับ วายตัวนี้นะครับ ลุ้นนะครับ เยี่ยมครับผม ได้มาอีกพันเก้าครับ สามห้าสิบหกครับ มีทุนแล้วนะครับ เปรี้ยวซ่ากันหน่อยครับไป สวยครับ โอ้ยไม่มา มาดิ ไป โอ้ย ได้เล่นอีกครับ เอาจนได้แหละ นะ เห็นไหม มาจนได้นะครับ มาช้ามาเร็วแต่ก็มานะครับ โอ้ สิบสี่ไม้คูณสองครับ เอาแบบรู้เรื่องรู้เรื่องหน่อยพี่กิเลน สวยครับ เข้าครับเข้าครับเข้าครับ ได้มาอีกสองพันสี่ครับ อืม ไม่ได้ไหลอ่ะ มาครับยังมาอยู่ มาบางๆแต่ก็มาครับ มีทุนเดี๋ยวขยับหน่อยนะครับ สวยครับ โอ้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเลยครับผม แม็กเลยแล้วกันเอา ไป เอาดิ เบสสี่ร้อยอะ เอาหน่อย เอาหน่อย เจ็ดไม้คูณสามเน้นๆมาเลยลูกพี่ อ่า ไม่มีครับ มาอย่างบางครับ เอา เออ ท้อใจ ไม่เป็นไรครับ สี่ร้อยยี่สิบเอาช่างมัน มาอีกแล้วครับฟรีครับ ขอแบบเน้นๆหน่อยนะครับเกินสองหมื่นห้านะครับโอเคเลยนะ เออมาบ้างดิ มาบ้างดิหนุ่ม สวย บวกมาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบครับ ได้ฟรีมาครับ โอ้ยเกินแล้วได้มาสองหมื่นเจ็ดแล้ว ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป โอ้โหโคตรตึงนะพี่กิเลนวันนี้นะครับ ชุดนี้บอกหมื่นห้านะครับ ก็บวกมาทั้งหมดนะครับสับกิเลนวันนี้นะครับก็สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจให้กับเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับเฮียมีรางวัลให้นะครับผม แล้วก็นะครับ ฝากทุกท่านนะครับไปกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด see first นะครับช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับ ทุกเวอร์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไลฟ์สดและเวอร์ชันคอนเทนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมต่างๆนะครับที่เฮียเมานำมาให้แบ่งปันให้ทุกท่านนะครับหรือสูตรหรือไลฟ์สดสล็อตมันๆนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเฮียเมาต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรวยเฮงครับผม